ตัวอย่างตอนที่ สองร้อยเจ็ด เมืองแถบชายแดนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธกำลังถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง โดยมีเมืองใหญ่ถูกทำลายไปแล้วถึงหกเมือง และในฉากถัดมาเราจะเห็นถังซานปรากฏตัวขึ้นในชุดที่คล้ายกับนินจา ซึ่งเป็นลุคที่เท่มาก และดูเหมือนว่าถังซานจะได้ยินเสียงของหูเลียน่ากำลังต่อสู้อยู่กับใครบางคน และคนที่หูเลียน่ากำลังต่อสู้อยู่ด้วยก็คือราชันแห่งเมืองสังหาร ราชันแห่งเมืองสังหารถ่วงเวลาการต่อสู้กับฮูเลียน่าก็เพื่อรอการปรากฏตัวของถังซาน และทันทีที่ถังซานมาถึง ราชันแห่งเมืองสังหารก็ตะโกนต่อว่าถังซานเจ้าคนต่ำช้าที่ทำลายเมืองแห่งการสังหารของข้า ส่งยาถอนพิษมาแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปแบบครบสามสิบสอง และในฉากถัดมาเราจะเห็นถังซานใช้ทักษะกระดูกวิญญาณขาซ้ายปีศาจขวานวานเพชฌฆาต และเราจะได้เห็นการปะทะกันของสองอาวุธเทพอย่างดาบอาชูราและตรีศูลเทพสมุทร การต่อสู้จะจบลงอย่างไรโปรดติดตามชมได้ที่ วี ที วี ช่วงเมาส์มอย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตัวอย่างตำนานจอมยุทธภูตถังซานตอนที่ สองร้อยเจ็ด มีฉากไหนรู้สึกประทับใจรู้สึกว้าวบ้างหรือเปล่า มาลองคุยกันครับสำหรับฉากแรกที่รู้สึกว้าวก็คือ ฉากที่ถังซานมาในชุดคอสตูมที่มีลักษณะคล้ายกับนินจา ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกใจมากครับสำหรับคอสตูมชุดนี้ แล้วก็ตั้งแต่ดูถังซานมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นเขาแบบแต่งตัวในลักษณะนี้เลยนะครับ ก็รู้สึกชอบชอบมากๆครับชอบมากๆชุดนี้ ต่อมานะครับเราก็จะได้เห็นการปรากฏตัวอีกครั้งของราชันแห่งเมืองการสังหารนะครับก็ซึ่งก็คือปู่ทวดของถังซานนะครับ ซึ่งก็คือถังเฉินนั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้นะครับเราก็จะได้เห็นหูเลียน่าด้วยนะครับ ซึ่งหูเลียน่าเนี่ยก็จะได้เจอกับถังซานด้วยนะครับในตอนนี้ และการที่เนื้อเรื่องดำเนินเรื่องมาแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ผมนะครับรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนรู้สึกว่าทางทีมงานอนิเมะเนี่ยจะดัดแปลงเนื้อเรื่องเนี่ยให้ให้เริ่มกลับมาเหมือนในนิยายอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่ตอน สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า แล้วก็ สองร้อยหก นะครับ ทางทีมงานเนี่ยได้ทำการดัดแปลงเนื้อหาแอนิเมชันนะครับ ให้แตกต่างไปจากนิยายนะครับ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนนะครับรู้สึกกังวลนะครับว่าในตอนถัดๆไปเนี่ยเนื้อเรื่องจะยังคงเหมือนในนิยายอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายนะครับที่รู้สึกประทับใจก็คือเป็นฉากที่เราได้เห็นนะครับการปรากฏขึ้นครั้งแรกนะครับของดาบเทพอาชูร่านะครับผมซึ่ง ดาบเทพอาชูร่าเนี่ยก็เป็นอาวุธเทพของเทพอาชูร่านะครับซึ่ง ในตอนนี้เนี่ยถังซานก็น่าจะได้ใช้ตรีศูลเทพสมุทรนะครับต่อสู้กับ ดาบเทพอาชูร่าด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับเราก็จะได้เห็นการต่อสู้กันระหว่างสองผู้สืบทอดเทพนะครับผมซึ่งถังซานเนี่ยก็เป็น ผู้สืบทอดของเทพสมุทรนะครับส่วน ราชันแห่งการสังหารเนี่ยก็จะเป็นผู้สืบทอดของเทพอาชูร่านะครับผม และนอกจากนี้นะครับถังซานและราชันแห่งการสังหารเนี่ย ก็ยังมีอีกสถานะหนึ่งก็คือถังซานครับเป็นเหลนของราชันแห่งการสังหารนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ